สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้วันหยุดนะครับ ผมสิพามาเลาะเบิ่งบ่อกบนะครับ มันมีทั้งหมดห้าบ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ที่ใช้งานอยู่มีห้าบ่อ มาเบิ่งเลยบ่อแรกก่อนพี่น้อง บ่อแรกมันสิมีกระชังน้ำอยู่สี่กระชังนะครับ อันนี้กระชังน้อย 2 คูณ 2 นี่ ใส่บ่อนี่ใส่ 1,000 ตัว บ่อนั่นก็ 1,000 ตัวนะครับ 1,000 กว่าๆ นี่แหละนะครับ มาเบิ่งกันนะ มันเป็นจั่งใดหมู่นี่ รอดบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง นั่งทางล่างอยู่ ตอนนี้ท่านให้อาหารเด้พี่น้อง นี่ ผมเพิ่งจับขึ้นมาเมื่อวานนี่ครับ นี่ มีตัวใหญ่เนี่ยมันเก่ากบเก่าเลยพี่น้อง ผมจับมาใส่บ่อเก่านะครับ กบเก่า มันเลยตัวใหญ่ครับ มันสักลากอยู่นะ บ่อแรก เดี๋ยวผมบ่อสองพี่น้อง โอ้ ตาย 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 นี่กบไหม นี่จับได้เมื่อวานกันนี่ เห็นบ่พี่น้อง จับได้เมื่อวาน อากลากคือกันนั่น ท่านนี่กินเหยื่อครับ เขาล่อกินเหยื่ออยู่ คราวเดียวก็ใหญ่เด้พี่น้อง ตักขึ้นมา ตักมื้อก่อนนี่ บ่มื้อวาน ตักมื้อก่อนนี่ บ่ได้ลืมไป ก่อนน้ำแลงนะครับ ตายก็มี กัดกันตายด้วยนะครับ ปลอดภัยนะครับ อันนี้ 1,000 กว่า บ่อนั่นก็ 1,000 กว่านะครับ เบิ่งบ่อ 4,000 พี่น้อง บ่อ 4,000 เพิ่น ไปข้างๆ กันนั่น เก็บขามันก่อน นี่บ่อ 4,000 ตัวพี่น้อง ปักลากเพื่อนเลยเนี่ย เห็นบ่ครับ ถูแสงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่หมู่ก้อนนี่บ่หมู่ว่าน แต่ก้อนหมู่แลง หมู่แลงนะครับ อันนี้มีอยู่ 4,000 ตัวนะครับ นี่ เต็มเลย ทั้งใต้ก็เอา มีบางคนถามว่ามันคือบ่โหจมน้ำ สาเหตุที่บ่จมน้ำเพราะว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง ทางใต้นี่ ใส่กระชังบ่ เห็นไหมพี่น้อง นี่ใส่แพนะครับใส่แพห้องทางใต้เด้อพี่น้องสาเหตุที่ว่าจมน้ำให้แพห้องเขา จะอยู่ตรงที่นะครับ อยู่แบบสบายสบายพี่น้อง ใส่แพห้องของเขา น้องสลากบ่ทันได้กินเนี้ยได้อพี่น้องตายตัวนึง ตัวนี้บ่สาเหตุนี่ การตายคือกินเขาด้วยนะกินเขาแล้วท้องไข่ ตายซ้ำกินเขานะครับ ไปกัดเขาแล้วก็กินแล้วก็ กินบ่ลงก็ตายน้ำกันตัวนี้ นะครับไปเบิ่งบ่อที่3บ่อที่4พี่น้อง บ่อ 2,000 บ่อ 4,000 ตัว อันนี้ลูกกบชุดที่2ในชุดแรกผ่านไปแล้วส่งพี่น้อง FC แล้วนะครับ ส่งก้อนนี่ส่งหมดแล้ว นะครับ อันนี้ชุดที่2เห็นบ่พี่น้องเต็มอยู่หลากๆอยู่นะ มวนกบเลยพี่น้องอยู่นี่ เลี้ยงตะกบนี่แหละบ่มีเวียกหยังนะครับ นี่ บ่อที่4กระชังที่4นะครับในบ่อแรกนะครับนี่ หลากๆอยู่นี่ 4,000 ตัวนะครับ4 2 8 9 10ประมาณ10,000ตัวนะครับบ่อเนี่ยมันจุประมาณ10,000ตัวนะครับ นี่ มี4กระชังกระชังใหญ่2ขนาด2 คูณ 4 2แล้ว2 คูณ 2อีก2นะครับ นี่ ประมาณ10,000ตัว บ่อนี่นะครับ บ่อที่2นี่ บ่อนี่เขาเห็นอยู่ไกลๆเขานี่20,000ตัวนะครับโดยประมาณ พูดกับอีก20,000ตัวนะครับมื้อนี้ขึ้นประมาณ 8,000 ถึง 10,000นี่ละนี่ขึ้นเครื่องนึงนี่ บ่อนี่ อันก็ขึ้นเครื่องนึงนะครับ10,000ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ตัวนะครับ นี่บ่อที่2พี่น้อง มาเบิ่งบ่อที่3มานี่ นี่บ่อที่3นี่กำลังสิ เดี๋ยวหมูนั่นละมาใส่อ่ะ เนี่ยมีกบหน่อยอยู่นี่เจ้าทินมีอยู่นี่ เอาหมูนั่นละ หมูบ่อที่เขาผ่านมันมาใส่กับบ่อนี่นะครับ นี่มีทางน้ำบอกอย่างดีเลย น้ำล้นมากกับไหลออกนี่นะครับ เปลี่ยนน้ำของเขานะครับ นี่บ่อที่4พี่น้อง ขึ้นแล้วได้ผมว่านผมเอาไปขึ้นละ ผมเอาไปขึ้นชุดหนึ่งละขึ้นดีแล้วไหมพี่น้อง มันกบเก่านี่ขึ้นดีละพี่น้องเห็นบ่ มือเดียวขึ้นเต็มเลยเห็นบ่นั่น ก็สิประมาณ 2,000 2-3,000 นี่ชุดนี้ นะครับขึ้นข้าวเดียว นะครับ ตัวนี้ตายตักออกได้พี่น้อง แต่ว่าตายออกมันตัวอื่นที่มากินมัน ติดเชื้อครับ นี่ติดเชื้อนะครับก็ขาวเห็นบ่ ไม่ตายก็ตักออกนะครับ นี่ครับ กำลังเปิดเติมน้ำเขาอยู่ บ่อที่สี่ ไปเบิ่งบ่อที่ห้าพี่น้อง ตักออกหมดแล้ว สิเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ เปลี่ยนน้ำเขาก็สิเอาลูกกบมาลงอีกนะครับ มีแต่เจ้าของเก่าเขาอยู่นี่ น้ำใสดีนะครับ พี่น้อง น้ำกำลังเปลี่ยนให้เขาอยู่นะครับ เอาครับ พาเบิ่งบรรยากาศนะครับ มีหาบ่อ พู้นต่อไปพุ่นเฮ็ดอีก ประมาณ 10 บ่อ ที่เฮ็ดอีกได้ประมาณสองแถวนะครับ แถวละห้าหกบ่อนี่ 10 กว่าบ่อนี่ครับที่เหลือ บ่เฮ็ดหลายนะครับ กิจกรรมเสริมนะครับ อาชีพเสริมนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเอฟซีที่สั่งกบไปก็มารับได้นะครับ ตอนนี้บ่ทันได้ส่งดอก อีกบ่เกิน 3-4 มื้อก็ส่งนะครับ เอา โอเคนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ก่อนจากลากันก็อย่าลืมกดปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมสับต้นตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ